สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงในหัวข้อของ ทองคำกันบ้างครับทีนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนในส่วนของการอัปเดตประจำวันบ้างจากเดิมที่จะอัปเดตในส่วนของคริปโตในแต่ละวันอย่างเช่นวันจันทร์ Bitcoin Ethereum นะครับแล้วก็ Binance Coin ADA แล้วก็ Bitkub Dogecoin สลับกันเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น3วันเนี่ยจะเป็นเรื่องของคริปโตนะครับจันทร์อังคารพุธแล้วก็พฤหัสศุกร์เนี่ยจะเป็นการพูดคุยถึงในเรื่องของทองคำนะเผื่อว่ามีใครสนใจในเรื่องของการเทรดทองคำนะก็เข้ามาติดตาม ดูได้นะครับก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของกราฟของทองคำกันนะครับ เมื่อวานในกลุ่มเราก็มีการเล่นหน้า sell กันสั้นๆนะครับ หน้า sell กันสั้นๆนะครับตรงช่วงโซนแนวต้านประมาณ1844นะราคาก็ย่อมาเดี๋ยวมาดูกันต่อว่า มุมมองของสถานคลื่นคร่าวๆจะเป็นอะไรบ้างแล้วก็ไอเดียในการเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยกันนะครับเรื่องของการวิเคราะห์คริปโตทองคำก็สามารถกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะครับใต้คลิปนะครับตรงนี้ได้เลย จะมีในส่วนของเนื้อหาเพิ่มขึ้นมาในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับตัวนี้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีการขายคอร์สนะครับก็ จะได้มีเพื่อนเทรดนะครับทั้งผมแล้วก็ทางอาจารย์แบงค์คอยให้คำแนะนำอยู่นะครับก็มีข้อสงสัยหรือเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันก็ได้นะตัวนี้ก็คือฟรีนะครับก็ลองเข้ามาเรียนด้วยกันได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกราฟของตัวทองคำกันนะครับไปเร็วๆเลยก็คือในส่วนของ time frame month น่ะ ถ้ารายละเอียดของตัวเรื่องคลื่นเดี๋ยวเราไปคุยกันในไลฟ์ ของวันเสาร์หรือคลิปของวันเสาร์นะครับที่มีความยาวมากกว่านี้นะครับส่วนในช่องทาง TikTok ก็สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับกดลิงก์ตัวไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย ครับมุมมองตรงสถานคลื่นตรงนี้โอเคอันนี้ผมเดี๋ยวพยายามลบแล้วมันยังไม่ออกแต่ก็ตีไว้คร่าวๆก็ได้ว่า มุมมองตัวนี้ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะจบ cycle เนี้ยเพื่อขึ้นของขาที่5ใช่ไหม เราก็ mark จุดต่ำสุดไว้นะครับ mark จุดต่ำสุดไว้จากตรงนี้นะครับ low ล่าสุดของทองคำ1614นะครับไปถึง high ล่าสุดเนี่ย กราฟเหมือนมีการทำ1สวิง2สวิง3สวิงนะครับผมก็เลยมองว่า ถ้าเป็นการขึ้นของคลื่น5เนี่ยนะครับอาจจะขึ้นเป็น impulse ได้หรือเปล่านะครับก็ยังลุ้นก็คือ wave 5อีกทีหนึ่งก็คือเนี่ยจะเป็นคลื่น1เป็นคลื่น2แล้วตรงนี้เป็นคลื่น 3x นะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นการย่อของคลื่น4หรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวเตรียมวิ่งคลื่น5อีกขาหนึ่งแต่ว่า4ตอนเนี้ยปรับมาค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็3มันเป็นคลื่นที่ค่อนข้าง ขยายและมีกำลังมากถ้า4ปรับลึกเนี่ยระวัง5อาจจะ fail ก็คือ5อาจจะไม่มี new high เพราะตอนนี้มันก็ยังก้ำกึ่งอยู่แต่ว่าส่วนตัวก็มองว่า อย่างน้อยเราก็เล่นรอบ rebound สั้นๆได้นะครับ rebound สั้นๆได้นะครับประมาณนี้หรือว่ามันอาจจะเป็นการจบของ อีกมุมมองของ cycle ใหญ่ก็คืออาจจะขึ้นเป็นแค่ A B C แล้วก็อาจจะจบ B ในชุดใหญ่แล้วก็ลงขา C อันนี้เป็นภาพอีกมุมมองของขาลงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันในคลิปอื่นนะครับประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของตัว กราฟเนี่ยเราก็วัดจุด ราคาไว้ก็คือตรงจุดนี้ใช่ไหม Mark ตรงจุดเริ่มต้นไว้นะครับของราคาที่ลงมา mark ไว้แล้วก็จุดสูงสุดนะครับแล้วเราไปดู time frame week นะครับ ไปดู time frame week เราจะเห็นการแบ่ง segment ที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่าตรงนี้ราคามีการทำ1 2 3 สวิงอย่างที่ผมบอกแต่ตัวนี้ที่เรามองอาจจะเป็นการย่อของ 4 แล้วขึ้น 5 หรือเปล่า แล้วตัวนี้เป้าของขึ้น 4 ของชุด non ชุดนี้ที่ลงมาเนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะจบนะแต่ก็ยังเหลือเป้าด้านล่างอีกนะครับอ่ะลองวัดชุดแรกถ้าเรามองว่าชุดนี้เป็นชุดแรกใช่ไหมก็คือลงมาเป็น A ใช่ไหมอันนี้ B ก็คือน่าจะเป็นซิกแซกนะเพราะว่า B เนี่ยมีแรงซื้อน้อยแล้วก็มีการทิ้งของมาชุดนี้เหมือนเป็นชุดของการทิ้งของชุดนี้ถ้ามันเป็นแฟลตอากาศจะเข้ากฎการสลับได้เดี๋ยวต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็อาจจะจบ 4 ตรงนี้ นะครับแล้วก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่าจาก B ที่ลงมา C ชุดนี้มีโอกาสครบ loop ครบ cycle แล้วจบชุดได้หรือยังนะครับประมาณนี้ลองวัดเป้าดูคร่าวๆก่อนนะครับเรายกมาเอาศูนย์แล้วก็ยกขึ้นมาเราจะเห็นว่า ตอนนี้ราคาเนี่ยมันมาอยู่ในโซน 80% แล้วก็คือประมาณ 1804 แล้วก็ถ้าเป้าไกลๆคือ 1782 นะครับแต่ว่า ตอนนี้ถามว่าจบตรงนี้เลยได้ไหมก็จบได้นะแล้วก็สามารถขึ้นเป็น new cycle หรือ ขึ้นเป็นรูปแบบอื่นได้นะหมายความว่าชุดย่อตรงชุดเนี้ยมีโอกาสที่จบยกเว้นว่ามันอาจจะเกิดเป็น non ชุดที่ 2 ก็คือเป็น A B C แล้วตรงนี้เป็นแค่ขา x นะครับขา x ดี rebound x แล้วลง A B C ชุดหนึ่งก็แปลว่าขาลงชุดนี้อาจจะยังไม่จบเพราะฉะนั้นภาพขาลงเนี่ยก็ยังลุ้นได้อยู่นะครับในภาพใหญ่นะครับแต่ต้องดูว่าชุดเนี้ยที่แยกตัวออกมาเนี่ยมันมีแรงซื้อกลับมาขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นจากดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยผมมองว่าไอ้ชุดเนี้ยน่าจะมีโอกาสจบเพราะตรงนี้มันมีแรงซื้อแล้วก็เป็นแท่งเขียวค่อนข้างดีนะถ้าเทียบกับ segment ก่อนหน้าเนี่ยก็มองว่า ชุดเนี้ยน่าจะจบแล้วแต่ดูที่ว่ามันจะเป็น non ชุดที่ 2 หรือว่า ขึ้นเป็น new cycle เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ play safe ปลอดภัยสำหรับขา buy นะ ราคาควรจะไปทะลุ อย่างน้อยก็คือ 1864 นะครับ หรือว่าเอาแนวดีกรีขั้นต่ำก็คือ 1857 ถ้าทะลุ 2 โซนนี้ได้มีโอกาสนะที่ขาขึ้นอาจจะกลับมาได้เปรียบในภาพใหญ่ด้วย แต่ตอนเนี้ยภาพระยะสั้นโอเคขาขึ้นยังลุ้นได้อยู่แต่ภาพระยะกลางเนี่ยขาลงมันยังคุมมุมมองของ เคส non เนี่ยมันยังสามารถเป็นไปได้อยู่ที่จะลงอีกชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องระวังมุมมองนี้เผื่อไว้ด้วยนะครับ เผื่อไว้ด้วยอ่ะต่อจากนี้ผมมองว่าในระยะสั้นยังลุ้นไปต่อ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพด้านในต่อ เราไปดู time frame day นะครับ เราไปดู time frame day ในส่วนของ time frame day เนี่ยเราจะเห็นว่า กราฟเนี่ย ชุดนี้ก็เหมือนจะลงมาเป็น non อีกชุดหนึ่งนะก็คือลงมาเป็น A B C ผมก็วัดเป้าแล้วว่ามันเป้าเนี่ยมันก็จบที่ตรงนี้พอดีนะครับ ของ non ชุดเนี้ยซึ่งตอนนี้ถ้าจะเป็น non อีกชุดหนึ่งเนี่ยราคาไม่ควรเบรกเส้นน้ำเงินตรงนี้ก็คือประมาณ 1847 เพราะฉะนั้นถ้าเบรกทะลุ 1847 ได้ ผมมองว่าในภาพขาขึ้นระยะสั้นก็เริ่มกลับมาได้เปรียบแล้วนะอาจจะไม่ต้องรอถึงโซนที่เป้าที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับอ่ะ ทีนี้เรากลับมาดูที่โซนด้านในนะครับเราก็เลย mark 1847 ไว้เป็นไกด์คร่าวๆเอาลบออกไป ทีนี้ จุดต่ำสุดของราคารอบล่าสุดของชุดนี้อยู่ตรงที่ประมาณ 1804 ใช่ไหมแล้วก็ดีขึ้นมาถึง high ล่าสุดเมื่อคืนเนี่ย เราเห็นว่ามันขึ้นมาเป็นชุดเดียวกันเลยนะครับเป็นแท่งเขียวมา2แท่งแล้วและตรงนี้เริ่มมีการสัญญาณของการลังเลแล้วก็คือมีแรงขายเริ่มมีการออกข้างครับตอนนี้ มันมีอยู่2แบบคือจะอาจจะเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อหรือว่าจะพักตัวเพื่อลงต่อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใช้น้ำหนักของเคสไหนมากกว่ากัน นะครับ เรา drop ไปดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับซึ่งในภาพใหญ่นั้นอาจจะต้องรอกราฟเฉลยแต่ถ้าดูในภาพของ time frame ระยะสั้นเนี่ย ถ้าเรา drop มาดู 4 ชั่วโมงจะเห็นว่าไอ้กราฟชุดนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนขึ้นเป็น non เหมือนกันนะก็คือมี 1 ขาย่อ 2 ขาขึ้น 3 ขาคืออาจจะเป็นมองเป็น A B C นะครับแล้วก็ลองเทียบดูว่ามันมีความสมส่วนไหมก็ลองวัดดูแล้วว่าความยาวของ A เทียบกับ C แล้วเนี่ยค่อนข้างมีความสมส่วนกันอยู่นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 80% พอดีนะครับแตะไส้นะครับแต่ว่ามันสามารถยาวได้ถึง 100% แต่ว่าดูแล้วจากชุดตรงเนี้ยก็มีโอกาสนะที่ขา C น่าจะจบแล้วอยู่ที่ว่าตรงเนี้ยจะย่อมาเป็นแค่ขา X แล้วขึ้น A B C ชุดหนึ่งหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อควรระวังก็คือยังมีโอกาสสำหรับขา buy หรือว่าขา long ที่จะลุ้นไปต่อก็ลุ้นภาพนี้ซึ่งผมมองว่าถ้าจะเป็น X ชุดนี้ได้ไม่ควรใช้เวลานานก็คือตรงนี้มันใช้เวลาประมาณ2วันใช่ไหม4 ชั่วโมง2แท่งใช่ไหมซึ่งตรงนี้มันใช้เวลาเริ่มใช้เวลามากกว่าก็ผมว่าไม่เกินวันนี้ถ้าจะขึ้นมุมมองเนี้ยควรไปได้แล้วถ้าช้ากว่านี้ อาจจะเป็นการ sideway เพื่อลงต่อนะครับหรืออาจจะเป็นการพักตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ถ้าชุดเนี้ยจะไปต่อก็ไม่ควรหลุดขา B ตรงนี้นะครับก็คือเป็น X A B C ชุดหนึ่งประมาณนี้ถ้าจะไปต่อนะครับแต่ว่าส่วนตัวมองว่าน่าจะเป็นตรงเนี้ยจบไปแล้วหนึ่งชุดอาจจะเป็นขา A วงเล็บนะครับและอาจจะเป็นการปรับของ B ซึ่ง B ตรงเนี้ยจะเป็นชุดของการ sideway และเพื่ออาจจะขึ้นขา C ในภาพใหญ่อีกหรือเปล่าซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูการฟอร์มตัวของชุดนี้แหละว่า จะมีแรงขายเยอะไหมซึ่งตอนนี้ถ้าเราวัดแรงขายจาก high สูงสุดกลับมาที่ low เนี่ย ยังไม่ถึงแนวดีกรีขั้นต่ำผมมองว่าชุดเนี้ยมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบอยู่ที่โซนแนวรับโซนด้านล่างอยู่นะครับเดี๋ยวเราเจาะไปดูภาพชุดนี้ว่ามีโอกาสจะย่อมาตรงไหนครับเจาะไปดูที่ time frame เล็กลงเราก่อนไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยถ้าลงเนี่ยลงชุดเนี้ยลงมาเป็น non นะเราวัดชุดแรกเนี้ย ยกลงมาที่จุดเริ่มต้นเนี่ยตอนนี้ราคาก็คือมันจะมีเป้าการลงอยู่ที่ประมาณ 1830 ถึง 1828 เป็น target ต่อมานะที่หวังผลได้อยู่นะที่หวังผลได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะลงต่อก็คือควรจะไม่ควรใช้เวลานานก็คือควรลงมาถึงแล้วอาจจะได้เล่นรอบ rebound สั้นๆของชุดนี้เดี๋ยวเราไปดู1ชั่วโมงต่อครับ พอเรา drop มาดู1ชั่วโมงเราจะเห็น segment ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นว่าถ้าชุดเนี้ย ลงมาเนี่ยเป็นแค่ A B C ตัวเนี้ยจะเป็น X หรือเปล่าลองเป็น X แล้วลง A B C ถ้าเป็น A B C อาจจะปรับลึกได้อีกนะครับปรับลึกได้อีก เฉพาะตรงนี้เริ่มมีการกินเวลาออกข้างนานนะระวังนะอาจจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือถ้าขึ้นไปเนี่ยผมมองว่าตรงเนี้ยก็มีโอกาสที่อาจจะมีการย่อเล่นย่อสั้นๆได้นะเล่นย่อสั้นๆได้อาจจะเป็นโอกาสที่จะ sideway ค่อนข้างสูงนะครับชุดเนี้ย ส่วนถ้าย่อลงมาเนี่ยก็หาจังหวะในการเล่น buy สวนสั้นๆได้หรือว่าเล่นรอบ ประมาณ 5-6 เหรียญน่าจะพอเล่นได้อยู่นะครับชุดนี้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ราคาที่เราวัดมันยังเหลือ target อีกนิดนึงแต่ว่าตรงเนี้ยถ้าตรงนี้ลงมาเป็น impulse ผมมองว่ามันก็แปลกๆนะ1 2 3ซึ่ง3มันไม่ขยายผมก็เลยมองว่า ต้องดูว่าชุดเนี้ยถ้ายังไอ cycle เนี้ยถ้ายังไม่จบเนี่ยแล้วลงมาต่อก็คือไม่ควรใช้เวลานานนะ ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 3-4 แท่งตรงนี้ก็ควรจะลงได้แล้วไม่งั้นอาจจะเป็นแค่ non ก็คือ A B C แล้วตรงนี้อาจจะเป็นแค่ขา X แล้วลง A B C อันนี้จะปรับลึกเลยเพราะฉะนั้นถ้าตรงเนี้ย ถ้าฝั่ง buy ถ้าจะซื้อแบบ play safe หน่อยผมมองว่ารอราคาทะลุขึ้นไปโซนนี้ก่อนนะครับอย่างน้อยๆยืน 1836 1837 ขึ้นไปก่อนแล้วถ้าย่อมาค่อยหาจังหวะเข้าแล้วก็วาง cut ที่ low เดิมก็ได้แต่ถ้ายังขึ้นไม่ได้ให้ระวังมุมมองของขาลงไว้ก่อน นะครับขาลงไว้ก่อนมองประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราไปดูไอเดียในการเทรดผมก็เลยตีกรอบ เป็นแผนมาว่าถ้าราคาลงต่อเนี่ย ก็มองว่าที่ 1829 1824 น่าสนใจนะถ้าราคาลงมาตรงเนี้ย ถ้ามันเป็น non ถ้าเป็น non นะก็คือ A B C X A B C อย่างน้อยก็ได้เล่นรอบเด้งสั้นๆแต่ถ้าเป็น non ชุดที่2ก็คือมันมีโอกาสที่จะลงมาอีกขาหนึ่งก็คือ A B C X ใช่ไหม A B C อาจจะลงมาถึงนี่เลยหรืออาจจะเทียบสัดส่วนก็ได้ความเท่ากันแล้วค่อยกลับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นต้องระวังมุมมองนี้ไว้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่า ลงมาตรงนี้แล้วมีการดีดอะไรแรงๆเนี่ยเดี๋ยวมุมมองอื่นค่อยว่ากันแต่ถ้าดีดมาแล้ว แรงซื้อกลับมาไม่เยอะระวังการลงต่อด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยทำลูกศรชี้ไว้ว่าให้ระวังการลงต่อด้วยแต่ก็มีโอกาสที่จะเด้งตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับหรือใครรับความเสี่ยงได้อยากจะเล่นตรงนี้ก็ลองเข้าไปดูอย่างน้อยๆก็ลุ้นเป้าใกล้ๆไฮเดิมก็ใช้โลนี้เป็นจุดออกนะครับแต่ผมมองว่า มันก้ำกึ่งนะมันไม่ค่อยชัวร์นะมันอาจถ้ามันเป็น x เนี่ยมันอาจจะปรับลึกได้ นะครับ ส่วนหน้า sell หรือว่าหน้า short นะครับ ก็รอดูที่โซนนี้นะครับถ้าราคาไปต่อเลยนะไม่ได้ย่อแบบเส้นนี้นะครับถ้าตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่แนว sell แล้วถ้าราคามันย่อโซนนี้มันอาจจะไปได้ถึงนู่นเลยเพราะมันมีการพักตัวแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันไปต่อเลย มันเหมือนถ้ามันจะเป็น non อีกชุดหนึ่งใช่ไหมที่เราตามว่าอีกเคสหนึ่งก็คือ A B C แล้วตอนนี้คือ X ใช่ไหมถ้ามันจะเป็น X แล้วขึ้น A B C เนี่ยก็คือควรขึ้นเลย ถ้าจะขึ้นเลยก็เป้าก็คือจะอยู่ที่โซนนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะมีการย่อของขา B เพื่อไป C อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปถ้ามันจะขึ้นเนี่ยในภาพเนี่ย A B C แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าจะไปต่อก็คือไม่ควรกินเวลานานถ้าเทียบกับชุดเนี้ยควรจะไปได้แล้วตรงนี้ ตรงเนี้ยโอเคในเรื่องของเวลาใช้เวลาน้อยนะครับ ตรงเนี้ย ทั้งระยะทางแล้วก็เวลาเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ มันก็เลยมีโอกาสที่จะอาจจะบ่งบอกว่าชุดเนี้ยที่ขึ้นมาอาจจะ completely แล้ว ตรงเนี้ยอาจจะเป็นคนละ segment อ่ะส่วนตัวมองแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้จะขึ้นต่อตรงนี้อาจจะเป็น A แล้วตรงนี้อาจจะเป็น B ซึ่ง B มันก็ยังมีความ sideway มีทั้ง triangle flat อะไรก็แล้วแต่กว่าจะขึ้นอ่ะตรงนี้ก็จะเทรดยาก แต่ตรงนี้ยังพอหาจังหวะเล่นสั้นๆ เล่นตามกรอบตรงนี้ได้อยู่นะครับ หน้า buy 1824 1829 น่าสนใจนะครับ แล้วก็ ส่วนหน้า เดี๋ยวส่วนประมาณนี้ แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือ 1812 1816 นะครับ ส่วนหน้า sell หรือว่าหน้า short ถ้าราคาขึ้นเลยอย่างที่เราคุยกันก็ตรงนี้ 1852 1857 นะครับ แล้วก็ 1865 1873 อันนี้เป็นเป้าไกลๆเลย ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นหน่อยชุดหนึ่งประมาณนี้สำหรับตัวทองคำ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียในการเทรดให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อย ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาก สวัสดีครับ